นะติดตามผลงานของทีมงานพญาสากเหล็ก ขึ้นแนะนำขุนซา บังแรกแหกมันเป็นบั้งไฟสูตรบ่ล่าง เพิ่นล่างเตยอดแล้วก็ เพิ่นล่างเตยอดแล้วก็ เอาผ้าอัดยอดไว้แล้วก็จูดเลย อ่าขุนซา อ่าขุนซา ไปได้งอกแงกงอกแงกจักหน่อย เบิ่งข้อเป็นจั่งใด อ้าว ไปได้บ่สูง อ้าว ไปได้บ่สูงระบบเผากำลัง รุนแรง เผาดัน อ่าหัวไฟบ่ทันได้เปิด หางกระเด็นออกแล้ว อ่ารอเบิ่งหางกระเด็นออกแล้วว่าสังกรรมการว่า คุณสา โอ้สมสาสมลือ หางไปแล้ว สามสิบเจ็ดวินาทีขุนสา สุริยาหนึ่ง เอิด ไป ไปลูกไป เออยังสี่ได้ไหม ลำโตนี่ว่าเป็นเพิ่นละบานนี่ เบิ่ง เอิบข้อเพลงใด เนียนเป็นเนียน นี่มือสูตรนี่ล็อตนี่บ่ต้องสาบเหล็กจูด อ่ะเผาบ่เป็นหยังลากอยู่ ทำงานเร็ว ทำงานได้เร็ว โจโล สาวน้อยบ้านแต้ เออ เอ้ย สี่เด้อสุดยอด ขีดเส้นเลย สุดยอดของการเดินทางโอ้โหย ลากข้อซาซา
โอ้เบียด หลายเด้ออาจารย์ หลายคนหลาย น้ำหลายน้ำหลาย
อ่าติดแล้ว
ก็เบียดกำลังเบียดอ้าว
อ๋อตัดหัวไฟออกแล้วเรียบร้อย ตัดหัวไฟมองได้มันหนักตัดออกไป อ่า
ตัดหัวไฟออกอาจารย์แห้งกู
โอ้ยมีแต่บังขึ้นดีๆเลย เป็นฝารวยๆจังหน่อยลำตัวอาจจะไทยเดี๋ยวก็บ่เห็นชัดเจนปานใด ช่วงนี้บั้งไฟกำลังผ่าน บ่บ่ตระกูลพิษหรือหยังเนี่ยล่ะ ตระกูลเพชรตระกูลพิษนี่ล่ะ โอ้ยคอไหลลงมาแล้วพุ่นละบัดนี้ โอ้ยคอไหลสอดขี้ฟ้าลงมาแล้ว โอ้ยไปจำๆเลยหนุ่มไฟฟ้า หนุ่มไฟฟ้า
บ่บ่ครับมาบ่ทันซ้ำออกเขาออกไปก่อนก็คือ บ่บ่เห็นครับ
โอ้เบียด
บ่ทันซ้ำ ว่าผมมาออกไปแล้ว
เจ เจตุ้ยเจผุยสังลุย โอ้ยจำจำเลยบังเลย จำจำเลยซ้ำตัวสปีดดี เอาคือเขาข้อแห้งเถอะบัด เกี่ยวกึกกักกึกกักส้นยอดบ่แนวนั้น มันส้นยอดบ่น้อ โอ้ยบินสูงขนาดบังนี่ วิชัยนำโชค โอ้ยจำจำคือการบางนี่ก็ได้ โอ้ยมีแต่ของแท้บาดนี่ วิชัยนำโชค ลากข้อซาซา อ๋อน่าลากเขาข้อไปเลย โอ้ไฟทำงานได้เร็วตัวบังนี่ เอ้ยลากซาซาเลยคน โอ้ยเป็นปัญหากันแนวนี่กันไปซาซาเอื่อยๆแนวนี่ เอ้ยวิชัยนำโชค ไฟผู้ใดเนาะ สุดยอด ไปหามีรอยน็อกก็หามีรอยน็อก ปาผัวเรียบร้อยโอ้ยเสียดายลำตัว เป็นสูงวิชัยนำโชค อ๋อ ถามพี่น้องก็จูดไฟแข็งทั้งยาวของซะเนาะไปไฟแข็งทั้งไกลวะเนาะบ้านนี่ โอ้ยล็อกบ่แน่นเรื่องไหนอีพ่อเอ้ย ไฟ ตูนทานไป ไปเลยบ้านเสียดายลำตัวเด้ไฟไปดีอยู่ หล่มไปหน่อยนึง หล่นองศาละ หางเสียบ สามพี่น้อง อ้ายชื่อนิดบังที่หนึ่ง จึกจึกจักจัก โอ้เริ่มตัวไปได้เอ้าเข่าข้อคึกคักคึกคัก ลักษณะแบบนั้นอยากจะบ่สมบูรณ์ปานใดละเตะคึกคักคึกคักเข่าข้อ นั่นเห็นว่าเข่าข้อกึกกักกึกกักหางหักเรียบร้อย ไอ้ซื้อนิดนึงบางทีหนึ่งหางหักเรียบร้อย ไอ้ซื้อนิดป๋าผัวเรียบร้อย หางขาด ขุนซาเอาพญาสากเหล็กบังที่สอง บังนี่เพิ่นล่างสิเป็นจังไดบัดนี้ ขุนซา ฟ้าอุทัยเป็นคนล้าง บังแรกบ่ได้ล้างบังสองล้างสิเป็นจังได นี่ล่ะบั้งไฟที่เอามาล้าง ที่สอบุญเอา เอามาล้างเบิ่งสิเป็นจังไดบัดนี้ บังสอง อ่า อ่า สี่ตัว ไปได้ โอ้ยังสี่ตัว นั่น บ่มีปัญหาคะแนวเนี่ย เอ้ ไฟดีๆขันล่างกาเนียนกาเจ้าจังซี่ เอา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 ขึ้นไหลลงละบาดนี่ ขุนซายังดันตัวเองลงมาบ่หยุด เผานิดเดียวโอ้ย หัวเผาไม่ทำงานเผานิดเดียว หัวแลนอย่างเดียว ระดับปานกลาง เอียงหัวย้อน ลำตัวนี่ว่าเป็นเพิ่น ลำตัวสวยกรรมการนี่ย่องเลยล่ะ โอ้ยน่าเสียดาย น่าเสียดายน่าเสียดาย ระบบเผาทำงานร่วมกันกับคอคอคอทำงานร่วมกันกับหัวหัวทำงานร่วมกันกับคอ เสียบน้ำเขาไปอีกลักษณะนี้ อ่าเป็นบั้งไฟแลนแบบเดียวกันกับอยู่นนแดงบางที่เสียบน้ำหน่อย ลำตัวบ่มีหมองตี อืมจม นี่คืออาการบั้งไฟที่ หัวกับคอทำงานร่วมกันมันที่เป็นลักษณะแบบนี้ ข้อเบิดกับหัวเบิดไปน้ำกันเป็นบั้งไฟแลนเลย เผาหน่อย อ่ะกรรมการรับสารภาพซะอันเจ็ดสิบปานนั้น <laughs> เสียดายลำตัว โอ้ย ตัวนี้เนียน อืม อ่า อ่า นี่ ผลของการเสียบน้ำยอดหน่อยจะเป็นบั้งไฟแล่นเขาเรียกว่ายอดมันสิแล่นไปจั่งซี้นะ คอมันบ่ลาก มันสิแล่นไปนะ มันสิแล่นไป หัวมันก็ทำงานพร้อมกันกับกับคอ ร้อยเก้าสิบห้าวินาที คันจุ่มแล้วเสียบโอเคเลย บังนี่บ่แม่นเด้อบังนี่บ่แม่นไม่ใช่ของสุริยา บังนี้ไม่ใช่ของสุริยาของไผบุนี่ โอ้ยข้อดำปื้อปื้อโพด อ่อนเอเล่ หางหักแล้ว แก้ไขบางรุ่น โอ้ไปจึกจักจึกจักไปได้ โอ้ยบินจำจำเลยบางนี่ หัวเทียนบอดแลนอย่างเดียว เจอเลิกจอกอีกแล้ว ของไฟบุนี่ อ่ากรรมการมามาเติมคารถเส้นย่างละบาน <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ไปฝ่าฝ่าฟังฟังไปได้ ไปขึ้นท่านดน โอ้ยดึงอย่าคลองไว้ไว้ อ่าไฟดึงตัวเอง ไหล เอารอบจัน ไฟจากแห้งยังหน่อย โอ้นี่นี่บ่คุณสั่งนี่บ่คุณสั่งนี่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 บังนี่คุณสั่งของแอดบาร์เบิร์ด โอ้ เออ เอา ไปสุดยอดคือกันเว้ย แมน เอาคือเขายอดเร็วสบานนี่ โอ้ยคือเรียนฤทธิ์แบงสั้น คือเรียนเกี่ยวคนเจ้าของเรียนไปสั้น สามร้อยสามวินาที แอดบาร์เบอร์ สอบุตรสบา เป็นฝารั่วๆอาจจะลำตัวอาจจะทายบ่เห็นปานใด ช่วงนี้บ่ไฟเก่งหลาย อ๋อจังหวะแหลกผ่าน ลากคอเบาๆ
ยาพานี่เป็นเงินดีเลยอย่างนี้
อ่ะนี่ละบังต่อไปนี่ละ
พอสุริยาเล่นเล่น
จะได้จุดวะ
เล่นน้ำเพิ่นไปอีกหลายกว่าบางแรกคนได้เพิ่นว่าหูมันเนียนกว่าบางแรกนะ แม่นบ่
คือสิบ่ทันแม่นหรอก
ถ้าแม่นบางนี้มันก็บ่แม่นสุริยาแล้ว แต่ว่าลำตัวนี่ผมยอมรับอยู่ว่า ผมบ่ได้ตลอดเวลาเลยบ่ให้เสียหายเลยนะ ล้างไฟมันนี่โอ้ยแต่ปีนี้ก็ตลอดปีบ่เคยบ่เคยอันนี้ เขาน่ะแม่
นี่ นี่สุริยาสองบังนี่
ไป เอาต่อพิษสายบ่อย่างนี้แหม่
สุริยาสอง
โอ้ยสุริยาเอ้ย บางก้อนนั่นต่อบ่เป็นหยังเด้น่ะเอามาซ้อนก็ปืดโลด จี้โดนโดนตัว แล้วแล้วว่าจี้โดนอีก
โอ้
เออ
อ๋อออกลมน้อยๆออกลมน้อยๆ
แบบเก่า
ออกลมน้อยๆบ่เป็นหยังเอ
โอ้ยแบบเก่าขอ้งเราน่ะแบบเก่าเออ
ย ออกลมน้อยๆบ่เป็นหยัง
แบบเก่า
ออกลมนิดๆเออชิงเขาข้อวะ
แต่ว่าล่ม ล่มล่มหน่อยๆนะล่มอะไร
เออออกลมน้อยๆบ่บ่เสียหายเขาข้อเร็วบ่
ถือว่าเสียหายนะ ขอว่าอย่าไหลแต่ว่าให้เบียดเลยนะ
โอ้คือไหลเหย้าแท้บังนี่ คือไหลเหย้าแท้นอ
อย่าไหลลูกอย่าไหลอย่าไหลเบียด
คือไหลเหย้าแท้เรา ฮะ
เบียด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  เบียดเบียดนะ
มันคือไหลเหย้าแต่ละเครื่องฟ้าพี่
เบียดเนี่ยเบียดเนี่ยเอายอดโพด
โอ้ยเขาหยอดน้ำลายบ่นี่
โอ้ยตีน้ำไหลโพดยอด
ใส่ไม้เก่าบ่เลยเลย
เออห้องละยอดห้องละนี่ ผมเปลี่ยนผ้ามันเด้
โอ้ย โอ้ยไหล
โอ้ยผ้านี่ละสามสามนี่สูงสูงอยู่ไหลว่าซ้ำบ่ได้ใส่ปัญหา
ฟัง
ราคาอ่านหา
ฟังภาค
หาสิบห้าหกสิบห้า สบายเลย
โอ้ยไหลยาวครับ เขาครับเขาเนี่ย เหลียแต่เถียด เหลียแต่เถียด
เลี้ยงได้ยังก่อน
เถียด เหลียแต่เถียด
เลี้ยงแต่เถียด
โอ้ย เรียบร้อยแล้วล่ะอะ
ไปเอาอย่าง ไปได้บ่ละเฮา
ตอนนี้กำลังทำการเดินทางกลับ ทีมงานมาทั้งหมดสี่บัง ผ่าน ผ่านสุริยาบังแรกสองร้อยเก้าสิบกว่า
ผ่านบ่ทั้ง
บังสอง อากาศชื้นโน้มไหล ลงมาติดต่ำ บ่ผ่าน ตอนนี้ฝนใหญ่กำลังไล่ก้นก็เลยออกก่อน
เนี่ย
อ่ะ จูดอยู่เป็นหมอกไฟจูดอยู่หิมทางดำอยู่หิมซี่ หิมเซ่
ออกนี่ก็ได้
บ่ผ่านซ้ำเอิ้นบ่
เป็นจูดอยู่เซ่ กรรมการก็อยู่สะพาน กรรมการอยู่สะพานฐานอยู่ในหลืบฐานอยู่ในซุงป่าไม้ ขาดการประชาสัมพันธ์การสื่อสารบ่ฮู้เรื่องก็เลยสวนลงไฟบ่ได้ก็เลยเท่าค่ำเท่ามืด
บ่แล้วซ้ำ
บ่แล้วซ้ำไฟหลาย
จูดบ่เบิดดอก
อ่ะกำลังเดินทางกลับ แพ้สาม พันหนึ่ง
<laughs>
สองเสือนั่งอยู่ข้างหลังในทีมงาน บวกผู้ละสามร้อย <laughs> อ้าวว่าได้ค่าเหล่าขาว
หัวยังได้อยู่บ่
ได้
โว้
ได้นักบังของเจ้านี่ล่ะบังสองอ่ะคันบังของเจ้าได้มันสิฟ้อนได้ล่ะ
โอ้โอ้ โอ้ยอหย่างหนอแนวนี่
อ้าวอ้าว
เล่นนี่ดอนเจ้าปู่ผมเนี่ย
มันเป็นตะขี้เดียดแห้งไง
อ้าวทางงัดทางงัดถือทางงัดไป เมื่อนี้จากหรอกผลนี่ห้ำหัวจะทางงัดอยู่นี่ล่ะ